ตรงอะไรครับ
เอาสองน้อง
น้อง คันเดียวกันไหมคะ
เอาข้าวเหนียวสองห่อ
อ่าสิบเอ็ดเก้าสิบบาทค่ะ
ดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ไก่ทอดป้ายอมนะคะ หน้าสถานีรถไฟบ้านส้องค่ะ เจ้านี้นะคะเขาจะขายมาเป็นเวลายาวนานหลายสิบปีแล้วนะคะ จุดเด่นของไก่ทอดร้านนี้ เขาจะมีไก่ที่เสียบไม้เป็นเลือดไก่กับ เนื้อไก่หรือเป็นไส้ไก่ด้วยค่ะ คือเลือดไก่กับไส้ไก่ที่เขาทอดนะคะ ไม่เหมือนที่อื่นด้วยค่ะ หากินยากนะคะ เราไปแถวภาคกลางเราก็ไม่เจอนะคะ ไก่ทอดสูตรนี้แบบนี้ค่ะ แป้งเนี่ยนะคะ ที่เขาผสมนี่นะคะ ที่ใช้สำหรับทอดไก่นี่จะเป็นสูตรที่เป็นเอกลักษณ์ นอกจากเป็นแป้งที่เขาหมักนี่มีความอร่อยเลยนะคะ เขายังมีความอร่อยตรงที่น้ำจิ้มรสเด็ดด้วยค่ะ น้ำจิ้มของร้านนี้นะอร่อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะนำไป กินทานกับข้าวคู่กับข้าวหรือว่าจิ้มกับอย่างอื่นก็ได้ค่ะ หนังไก่ทอดนะคะ กรอบๆใส่ถุงนะในราคาถุงละยี่สิบบาทด้วยค่ะ ขายไม่แพงนะคะร้านนี้นะคะ
อร่อยใช่ไหม อร่อยมากๆเลย